สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับไฟ ambient light สายรุ้งครับ ในรถ TOYOTA VIOS คันนี้ครับ ไฟแสงสีสวยสดงดงามเลยครับ สามารถ control แอปผ่านมือถือได้ครับ ให้เต้นตามจังหวะเพลงได้เลยครับ มันจะงดงามขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับรถ TOYOTA VIOS เป็นที่เรียบร้อยครับ กับไฟ ambient light สายรุ้งครับ โอ้โห แสงสีสวยสดงดงามเลยครับ ติดไปตามคอนโซลครับ แผงประตูด้านข้างครับ ไฟเต้นตามจังหวะเสียงเพลงได้เลยครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ จะมีแอปมือถือครับ สามารถ control แสงผ่านแอปมือถือได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ไฟ step วิ่งได้เลยครับ นี่ฮะ เปลี่ยนรูปแบบได้หลายแบบครับ นี่ครับ ที่แผงประตูหลังครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ไฟ ambient light สายรุ้งครับ สุดยอดมากๆครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ ช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีเยี่ยมครับ โอ้โห งดงามจริงๆครับ กับไฟ ambient light สายรุ้งของเราครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเป็นลูกค้าประจำร้าน Mirage Audio นี่นะครับ ก็ ติดเครื่องเสียงมาตั้งแต่รุ่น นานแล้วฮะผมทำมาเรื่อยๆตลอดก็ รู้สึกว่างานเขาที่นี่เขาเดินงานละเอียดเรียบร้อยคุณภาพสูง สนใจคุณงานคุณภาพดีแล้วก็ไม่ผิดหวังมาที่นี่จบนะครับผม ก็ติดต่อคุณ WillyMirage ได้เลยครับผม